หญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับเพราะเธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของเธอจึงเข้าไปอยู่ในกระจก เพื่อตามล้างแค้นคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของเธอทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดไปติดตามรับชม ข้อควรระวังการสปอยหนัง อาจจะไม่ตรงกับหนัง 100%ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แม็กชายหนุ่มที่รู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลา จากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ทำให้เขาต้องสูญเสียแฟนสาว จนทำให้เขามีอาการทางจิต และต้องเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ เชาที่เป็นรปภ.เขาได้มาทำงานตามปกติ เชาได้เดินตรวจความเรียบร้อยภายในห้าง จนมาพบกระจกบานหนึ่ง เขาได้ยืนส่องกระจกนั้น แล้วพูดชื่นชมความเป็นเสือผู้หญิงของตัวเองผ่านกระจก จากนั้นเงาของเขาที่อยู่ในกระจกก็ทิ้งไฟฉายลงพื้นทำให้มีเศษกระจกแตก เชาที่ได้เห็นเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เงาที่อยู่ในกระจกนั้นก็ได้หยิบเศษกระจกมาเคี้ยว จนทำให้ตัวของเชามีเลือดออกเต็มปาก และเขาก็ทรมานสุดๆหนึ่งอาทิตย์ต่อมา พ่อของแม็กที่เป็นเจ้าของห้างเมลฟลาเวอร์ได้ติดต่อไปหาแม็กเพื่อให้แม็กมาเป็นรปภ.แทนคนเก่าที่ลาออกไป วันรุ่งขึ้นแม็กได้เข้ามาทำงานที่ห้างเป็นวันแรก เขาได้เข้าไปทักทายพ่อ แล้วพ่อก็ได้แนะนำให้แม็กรู้จักกับกลุ่มผู้บริหารของห้าง หลังจากนั้นแม็กได้เข้าไปตอกบัตรเพื่อเริ่มงาน เขายืนชงกาแฟอยู่หน้ากระจก แล้วเขาก็ได้เงยหน้าขึ้นมามองผ่านกระจก แม็กเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขาทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก แล้วแม็กก็รีบออกจากห้องนั้นทันที เช้าวันต่อมาแม็กได้มาหาจิตแพทย์ เขาได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาให้จิตแพทย์ฟัง ว่าเมื่อคืนเขาเห็นภาพผู้หญิงอยู่ในกระจก สภาพเหมือนศพ จากนั้นจิตแพทย์ได้สอบถามอาการต่างๆ จนจิตแพทย์สรุปว่าแม็กมีอาการค่อนข้างที่จะปกติแล้ว ตกค่ำแม็กได้เข้ามาทำงานตามปกติ เขาได้ไปตรวจความเรียบร้อยภายในห้าง จนมาหยุดอยู่ตรงหน้ากระจกบานใหญ่ แล้วก็พบว่าเงาที่อยู่ในกระจกนั้นเป็นเงาของเจนน่า เธอเป็นหนึ่งในผู้บริหารของเมลฟลาเวอร์ เงาของเจนน่าที่อยู่ในกระจกก็ดึงหัวตัวเองจนขาด แม็กที่ได้เห็นก็รู้สึกตกใจ ตัดมาที่เจนน่า เธอกำลังอาบน้ำอยู่ เธอได้หยิบมีดโกนมาโกนขนขา จนมีดโกนบาดขาเธอ เจนน่ารีบมาซับเลือดอยู่บริเวณหน้ากระจก เธอได้หันไปมองกระจกก็พบว่าเงาที่อยู่ในกระจกนั้นกำลังยืนจ้องมองเธออยู่ จากนั้นเงาที่อยู่ในกระจกก็รีบพุ่งมาเกาะกระจกทำให้ตัวของเจนน่าตกใจและเสียหลักล้มลง แล้วตัวของเธอก็กระแทกกับกระจกกั้นห้องน้ำจนแตก แล้วกระจกที่แตกก็ร่วงลงมาตัดคอเธอจนขาด วันต่อมาแม็กที่กำลังเดินเข้ามาทำงาน ในระหว่างทางแม็กได้เจอเคลเลอร์และไลอันที่มาบอกเขาเรื่องของเจนน่าว่าเธอเสียชีวิตเมื่อคืน แม็กที่ได้ฟังก็ประหลาดใจว่าสิ่งที่เขาเห็นในกระจกมันเกิดขึ้นจริง ตกดึกแม็กได้เข้าไปตรวจความเรียบร้อยของห้างตามปกติ เขาได้ยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่แล้วส่งเสียงเรียกผ่านกระจกนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนทำให้ตัวเขาคิดว่าอาการที่เขาเคยเป็นกลับมากำเริบอีกครั้งจากนั้นแม็กได้เข้าไปตรวจตามห้องต่างๆจนมาพบกระจกที่วางต่อกันเป็นแถวในกระจกนั้นมีเงาของไลอันที่กำลังดึงไส้ของตัวเองออกมาอย่างทรมานแม็กที่ได้เห็นก็รีบออกจากห้องนั้นทันทีเขาได้ไปหาข้อมูลของไลอันในระหว่างที่แม็กหาข้อมูลอยู่นั้นไลอันที่กำลังยืนอยู่หน้ากระจกเขาเห็นเงาของตัวเองในกระจกเอามีดตัดเอ็นข้อเท้าของตัวเองทำให้ตัวของไลอันมีเลือดออกที่ข้อเท้าเป็นจำนวนมากแล้วเขาก็ล้มลงจากนั้นเงาที่อยู่ในกระจกก็ตัดเอ็นข้อเท้าของไลอันอีกข้างหนึ่งทำให้ตัวของไลอันเดินไม่ได้แม็กที่ได้ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของไลอันมาแล้วก็ได้ติดต่อหาไลอันทันทีไลอันที่พยายามพาตัวเองไปรับโทรศัพท์แต่สายก็ได้ตัดไปเงาในกระจกก็ใช้มีดกรีดหน้าท้องของตัวเองจนทำให้ตัวของไลอันตายในที่สุดแม็กที่พยายามตามมาช่วยไลอันแต่เขาก็มาช่วยไม่ทันจากนั้นแม็กได้ติดต่อไปหาพ่อเขาบอกกับพ่อว่าเขาจะลาออกจากงานเพราะเขาเห็นสิ่งต่างๆจนเขาไม่สามารถทำงานต่อไปได้แล้วแม็กก็หันไปมองเงาของพ่อที่อยู่บนพื้นผิวน้ำทำให้เขารู้ทันทีว่าพ่อของเขาเป็นรายต่อไปแม็กได้รีบวิ่งไปที่บ้านของพ่อเขาทันทีในระหว่างที่เงาในกระจกจะทำร้ายพ่อแม็กที่มาถึงก็รีบบอกกับพ่อว่าเขาจะทำงานต่อแล้วเงาในกระจกที่กำลังจะทำร้ายพ่อก็หายไปวันต่อมาแม็กได้เข้ามาทำงานตามปกติเขาได้ไปยืนอยู่ตรงหน้ากระจกบานใหญ่แล้วถามกระจกนั้นว่าคุณเป็นใครคุณต้องการอะไรจากนั้นเงาของแม็กที่อยู่ในกระจกก็ได้ส่องไฟฉายไปยังชั้นสองของห้างแม็กจึงรีบวิ่งตามแสงนั้นไปจนเขาไปพบกับบัตรพนักงานที่ชื่อเอเลนอร์แล้วแสงไฟก็เริ่มเบี่ยงออกไปข้างนอกห้างแม็กที่เดินตามแสงมาก็พบกับป้ายประกาศตามหาคนหายที่ชื่อเอเลนอร์แม็กจึงรีบติดต่อไปยังเบอร์โทรที่ติดอยู่กับป้ายประกาศนั้นรุ่งเช้าแม็กได้นัดเจอกับอลิซาเบธเธอเป็นพี่สาวของเอเลนอร์แม็กพยายามเล่าเรื่องที่เขาเห็นเอเลนอร์ในกระจกให้อลิซาเบธฟังเมื่ออลิซาเบธเธอได้ฟังก็คิดว่าแม็กเอาเรื่องของน้องสาวเธอมาล้อเล่นจึงทำให้อลิซาเบธไม่พอใจอลิซาเบธที่เห็นหน้าแม็กเคร่งเครียดเธอจึงยอมรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของแม็กแล้วเขาทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันในระหว่างที่แม็กมาทำงานเขาได้ติดต่อหาอลิซาเบธเพื่อถามข้อมูลการหายตัวไปของเอเลนอร์แม็กที่พยายามหาไฟล์ข้อมูลกล้องวงจรปิดแต่เขาก็ไม่พบไฟล์ข้อมูลใดๆเพราะชาวอดีตรปภ.ได้ลบข้อมูลออกไปจากระบบแม็กที่สงสัยจึงบอกให้อลิซาเบธมารับเขาที่ทำงานแล้วเขาทั้งสองก็มุ่งหน้าไปหาชาวที่เป็นอดีตรปภ.
แม็กได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับเอเลนอร์จนรู้ข้อมูลมาจากเชาว่าเคลเลอร์เป็นคนสั่งให้เชาลบไฟล์กล้องวงจรปิดที่อยู่ชั้นใต้ดินออกทั้งหมดแม็กและอลิซาเบธที่ได้ฟังจึงรีบกลับห้างเมลฟลาเวอร์ทันทีเขาทั้งสองได้ลงมาชั้นใต้ดินจนมาเจอทางเข้าเล็กๆแล้วแม็กก็ได้เดินเข้าไปสำรวจในช่องทางเดินเล็กๆนั้นเคลเลอร์ที่มองผ่านกล้องวงจรปิดเขาได้เดินลงมาชั้นใต้ดินจนเจอกับอลิซาเบธเขาได้จับตัวอลิซาเบธมามัดไว้กับเสาจากนั้นเคลเลอร์ได้หันไปยิงใส่แม็กแม็กที่หลบกระสุนจนเขาไปเจอกับศพของเอเลนอร์แล้วภาพก็ย้อนกลับไปวันที่เอเลนอร์มางานเลี้ยงเธอถูกเจนน่ากับไลอันวางยาปลุกเซ็กจนเธอเมาขาดสติเคลเลอร์ที่เข้ามาเห็นเขาจึงขออาสาพาเอเลนอร์ไปส่งที่บ้านเคลเลอร์ได้พาเอเลนอร์มาที่ห้างเมลฟลาเวอร์เพื่อมาเอากระเป๋ากับกุญแจบ้านของเธอในระหว่างนั้นเอเลนอร์ที่มีอาการจากยาปลุกเซ็กจนทำให้เคลเลอร์มีอะไรกับเอเลนอร์เอเลนอร์ที่ได้สติเธอตกใจแล้ววิ่งหนีเคลเลอร์ลงไปชั้นใต้ดินของห้างเมลฟลาเวอร์เคลเลอร์ที่ตามมาทันเขาได้บีบคอเอเลนอร์จนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้ากระจกจนทำให้วิญญาณของเอเลนอร์เข้าไปอยู่ในกระจกกลับมาที่ปัจจุบันอลิซาเบธเธอหลุดจากการถูกมัดแล้วเธอก็วิ่งหนีเคลเลอร์มาจนถึงหน้ากระจกเคลเลอร์ที่ตามมาทันเขาได้บีบคออลิซาเบธจนทำให้เธอหายใจไม่ออกจากนั้นแม็กก็เข้ามาช่วยอลิซาเบธไว้ทันทำให้อลิซาเบธรอดตายมาได้ แม็กได้ผลักตัวของเคลเลอร์ไปที่กระจกแล้ววิญญาณของเอเลนอร์ก็ค่อยๆดึงตัวของเคลเลอร์เข้าไปในกระจกแล้วกระจกที่เต็มไปด้วยเลือดก็แตกทันทีทุกอย่างได้จบลงแล้วเชาที่เป็นอดีตรปภ.เขาได้มาให้ปากคำกับตำรวจเชาได้ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลบไฟล์ข้อมูลกล้องวงจรปิดชั้นใต้ดินทั้งหมดแล้วตำรวจก็สรุปว่าเชาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดตำรวจทั้งสองคนเขาได้เดินออกจากห้องสอบสวนไม่นานกระจกที่อยู่ด้านหน้าของเชาก็เริ่มร้าวเชาที่ได้เห็นก็เดินเข้าไปทักกระจกนั้นว่าสวัสดีเอเลนอร์แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้
สามารถติชมใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม บ๊ายบาย